PlayZone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่ายไอเทมโค้ด ไอ ดี เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า หนึ่งแสนคน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง PlayZone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับพบกับผมนะครับกับรายการ God Gamer C นะครับสำหรับคลิปวันนี้เนาะก็เออพบกับผมกันอีกเช่นเคยเลยนะครับช่วงนี้เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วนะครับหรือว่าจะมืดแล้วแหละนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับถามว่าเมื่อวานนี้ทำไมไม่ลงคลิปนะครับก็น่าจะไม่มีคนถามเลยนะครับนะก็ผมก็ขอบอกก่อนนะครับว่าเออเมื่อวานนี้ก็คือผมไม่ว่างนะครับเพราะว่าเออการบ้านเยอะนะครับอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องภารกิจทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับโอเคนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีแจกนะครับเป็นมูลค่าจำนวนหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับเพียงแค่กดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับนะแล้วก็นะครับนะกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ให้ครบจำนวนครบสองร้อยไลค์นะครับผมก็จะแจกนะครับที่ผมจะบอกเป็นจำนวนหนึ่งเลยผมก็จะแจก หนึ่งพัน เพชรนะครับนะหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับแล้วก็นะครับใครกดไลค์เสร็จแล้วนะครับนะกดเอ่อตรงคอมเมนต์นะครับเมนต์เอ่อ ยู ไอ ดี ของตัวเองแล้วก็ชื่อ Facebook นะครับแล้วก็เหตุผลนะครับใครที่เมนต์ ยู ไอ ดี อย่างเดียวก็จะไม่สามารถได้รับนะครับเพราะว่าไม่ทำตามกติกาที่บอกเนาะท่านผู้ชมโอเคนะครับแล้วก็นะครับสำหรับเอ่อคลิปในวันนี้นะครับก็เออสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้นะครับเป็นส่วนทางด้านเขาเรียกว่าเป็นด้านเพชร Free Fire อย่างแรกเลยคืออยากได้เพชรนะครับแล้วก็อย่างที่สองคืออยากได้เป็นด้านเซตต่างๆนะครับแล้วก็เป็นด้านพวกเออของรางวัลต่างๆนะครับก็จะมีเป็นเซตเอออันนี้เป็นเซตชุดเออเขาเรียกว่าบูอเบลนะครับอันนี้ก็คือที่ผมใส่อยู่นะเดี๋ยวก็ถ้าเออถ้าถามว่าเอามาจากไหนก็จะร่วมในกิจกรรมของสำหรับเออตรงประกาศนี่เลยก็จะเป็น Blue X Free Fire นะครับนะก็เป็น บูอเบลนะครับชาร์จเอเนจีหรือบูเคซี่แคตัสนะครับสำหรับเซตนี้ก็คือผมได้รับมาแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ถามว่าหมาชิบะเออเปิดขายตอนไหนนะครับก็คือเปิดขายที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเออหมาชิบะอันนี้ก็คือสามารถหาได้รับตรง Lucky Royale แล้วก็มันจะมาเลยนะครับนะก็คือเดี๋ยว เออเดี๋ยวผมคือผมสุ่มไปเมื่อเช้านี่แหละตอนที่ผมไปเรียนนะครับก็คือเปิดได้เลยนะครับก็เป็นนั่นหมาชิบะนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็คืออันนี้ก็เป็นหมา skin ชิบะนะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะก็คือผมได้ครบเซตเลยแหละนะครับก็ผมได้กดกดอันนี้ปุ๊บออกนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือผมกดได้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับนะก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากได้ skin ไหนนะครับสามารถคอมเมนต์เอ่อเหตุผลไว้ตรงคอมเมนต์นะครับว่าอยากได้ skin ไหนนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้ผลแล้วนะครับอย่าลืม Facebook อะเออ ยู ไอ ดี ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทัก Facebook ไปแล้วก็ เออไม่ต้องส่ง uid มานะทาง Facebook นะครับเดี๋ยวผมก็จะเออเอา uid ของท่านที่ท่านบอกเนี่ยผมก็จะเติมให้เลยแล้วก็ทักไปทาง Facebook ว่าเติมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับโอเคนะแล้วก็สำหรับกิจกรรมนะครับที่ผมจะมารีวิวในคลิปวันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้โค้ดมูวาร์ปนะครับก็จะทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์ description ตรงนี้เลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็ถามว่าอีกสองตัวคืออะไรนะครับทักมาตรง Facebook เลยนะครับแต่ก่อนทักกดติดตามก่อนทักนะครับนะเพื่อในการแจ้งเตือนเนี่ยคือมันจะได้ขึ้นนะครับโอเคนะครับแล้วก็เออกิจกรรมมีอะไรกันมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับว่ากิจกรรมมีอู่หลอนแจกแหลกนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ซื้อหนึ่งแถมสองตอนอู่หลอนแจกแหลกสำหรับกิจกรรมนี้สิบถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ และโปรเติมเพชรนะครับ Doggy Dance นะครับจากเกมเออกิจกรรม Top Up Party นะครับเป็นด้านปาร์ตี้คัทนะครับเติมครบเก้าสิบเก้าเพชรรับเป็นในด้านปุกกาปักนะครับแล้วก็สามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับเป็น skin สัตว์เลี้ยงผู้สอบทอดอันซูนะครับสำหรับนี้ก็จะเป็นด้าน skin นายชิบะนะครับแล้วก็เก้าร้อยสิบเก้าเพชรนะครับรับเป็นท่าทาง Doggy Dance นะครับสำหรับนี้ก็จะเป็นท่าทางโยกนะครับประมาณนี้เลยนะครับเหรียญแฟชั่นเขียวชนเผ่านักล่านะครับก็จะเป็นกิจกรรมนำโทเค็นเขียวสามารถแลกได้เซตต่างๆเลยมีเซตซัมบ้าแล้วก็เซตไอวอลเกอร์เนี่ยครับอันนี้เป็นเอ่อแลกสัตว์เลี้ยงนะครับที่ผมไปเอ่อสุ่มก็คือก็คือผมไม่ได้แลกเลยนะครับอันนี้ก็คือแบบ ผมมียี่สิบสองอันก็คือเดี๋ยวผมแลกเอ่อไปในด้านอันนี้ละกันนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีแล้วแหละนะท่านผู้ชม นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปอัพคู่หูกันนะครับก็คือไออันนี้ก็คือผมหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อัพไปเลยนะครับก็คือผมไม่ได้ใช้เอ่อทักษะ skin ของไอชนายชิบะนี้นะครับก็คือผมใช้ทักษะของแข่งต้นทางไปในด้านโลโบนะครับที่ผมใช้อยู่นะไม่ใช่โลโบเปล่านะครับนะก็คือเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับโลโบ เนี่ยคู่หูคือผมมีหมดเลยนะครับนะมีแพนด้ามีหมาจิ้งจอกมีเออเขาเรียกว่าเป็นอะไรต่างๆเลยมีแมวมีชิบะมีจิ้งจอกมีโลโบนะอันนี้นะครับที่ผมเออใช้นะครับเป็นด้านเออทักษะของอันนี้นะแล้วก็มีโปลิงนะครับแล้วก็มีอะไรกับมีด้านนามินะครับแล้วก็เป็นด้านฟันโก้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิวก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมอันนี้เป็น Free Fire อันนี้เป็นด้านเอ่อครับครับบอลนะครับนะเป็นด้านเอ่อทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็วันที่สิบถึงวันที่หกนะครับก็เวลาสิบเก้าต้นไปน่าจะไลฟ์สดเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าเป็นการแข่งขันนะครับแล้วก็กิจกรรมเอ่อมีอะไรกันมีตรงเขาเรียกว่าเป็นซานาชิบะแล้วนะครับมี อี โว มีอะไรมาบ้างนะครับ อี โว เป็นอันนี้คือเป็นหน้า อี โว ของ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับเป็นหน้าปืนนี้เลยนะครับมีอัตราการยิงแบบมากมายเลยที่ผมส่งไปก็ได้อันนี้นะครับสำหรับ อี โว นี้และเวลาเหลือสามสิบเอ็ดวันเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นด้าน เอ็ม หกสิบ นะครับ เอ็ม หกสิบ ก็จะเป็นคัปตันนะครับคัปตันบาบาบูนะครับนะก็เป็นอาวุธลายลายบุกตาดองนาลีนะครับเป็นด้านปลาฉลามเลยสำหรับอันนี้นะครับเป็นประมาณนี้เลยสำหรับอันนี้ครับหมดอีกสิบสามวันนะครับสำหรับเออเป็นด้าน skin เอ็ม หกสิบ นะก็ระยะสอง damage หนึ่งลดความเร็ว reload หนึ่งนะครับสำหรับนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับการรีวิวใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนใครที่ทำตามกติกาแล้วอย่าลืมใครที่อยากได้โค้ดโมบายสองตัวทักมานะครับผม
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับเว็บนะครับ Payzone กันอีกเช่นเคยเลยนะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับสอนสมัครแล้วก็สอนเติม point แล้วก็สอนเติมเงินมือถือนะครับ แล้วก็สุ่มเพชร Free Fire นะครับเป็นระบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะก่อนแรกเลยนะครับ สอนสมัครก็ง่ายๆเลยนะครับ กดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ก็คือกรอกได้เลยนะครับนะก็คือกดเออล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ กดเข้าไปก็รอนะครับ ตรวจสอบสักครู่ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับการอันดับที่สองก็คือ ผมก็จะมาสอนการเติม point นะครับ ก็คือการเติม point ก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่นะครับนะกดที่เติมเงินนะครับ โอเคนะครับนะช่องทางการเติมเงินก็มีหลายรูปแบบนะครับ เป็น True Money Wallet แล้วก็เอ่อ True Money นะครับ เป็นบัตรเงินสด แล้วก็เติมผ่านธนาคาร แล้วก็พร้อมเพย์นะครับ เราก็จะเลือกนะเอ่อเป็นด้าน True Money Wallet นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสลับเบอร์นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า ห้า เลยนะครับสลับเบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ของ True Wallet นะครับ ที่ต้องการใส่นะครับ เดี๋ยวผมขอเติมสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ผมขอเติมสักครู่นะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า ห้า นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลือกจำนวนเงินเลย ผมก็จะเติมจำนวนหนึ่งร้อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดกดโอนเงินเลยนะครับ ผมโอนเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมก็จะขึ้นสลิปให้นะครับสำหรับเออเลขอ้างอิงนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับสำหรับเลขอ้างอิงนะครับ ก็คือเป็นประมาณนี้เลยสำหรับเลขอ้างอิงเดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ดูเลยนะครับ เลยห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ สี่ห้าสี่ เจ็ดศูนย์ ห้าหก เก้าสามสองนะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อยก็คือกดเลยนะครับ โอเคนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็คือตรวจสอบนะครับ คือตอนนี้ก็คือรอสักครู่ก็คือทำรายการสำเร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็คือเอ่อ point ก็คือหนึ่งร้อยแล้วนะครับนะ จากนั้นก็คือผมก็จะสอนการเติมเงินมือถือนะครับ การเติมเงินมือถือก็ผมก็จะพาไปเลยก็คือกดตรงหน้าแรกนะครับ โอเคนะครับ ก็คือกดตรงนี้นะครับสำหรับการเติมเงินมือถือนะครับ ก็คือมีหลายรูปแบบนะครับสำหรับการเติมเงินมือถือมีทางด้าน เอ ไอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ True Move นะครับ แล้วก็ My สี่ จี นะครับ ก็คือฟรีค่าบริการทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเลือกเครือข่ายมือถือผมก็จะเลือกเป็น เอ ไอ เอส นะครับ ที่ผมใช้อยู่ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ กรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือกดนะครับ เออไปในด้านค่าธรรมเนียมนะครับ เออไม่ใช่ดิ ก็คือกดไปในด้านจำนวนเงินนะครับ ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จากนั้นก็คือกดยืนยันตัวตนด้วยนะครับนะ ก็คือกดเสร็จนะครับ ก็คือจากนั้นคือกดยืนยันไปได้เลยนะครับ กดไปเลยนะครับ โอเคนะครับทำรายการสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับผมนะก็จะสอนสลับการนะครับ สุ่มเฟซ Free Fire นะครับนะสลับการสุ่มเพชร Free Fire นี้ก็คือกดตรงหน้าแรกนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะมีสลับการสุ่มของรางวัลก็คือกดไปตรงนี้ก็คือตอนนี้เป็นระบบใหม่สลับการสุ่มเพชร Free Fire อัตโนมัติก็คือเป็น lucky เพชร Free Fire อัตโนมัติเลยนะครับ ก็คือกดเข้าไป จากนั้นก็คือกรอก ไอ ดี ผู้เล่นนะครับ โอเคนะครับกรอกสำเร็จแล้วก็คือกดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็สามารถเช็คนะครับว่าเป็น ไอ ดี ของเราหรือเปล่าสำหรับของผมก็เป็น เอส เค เอ็น คิว นะครับ จากนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับการสุ่มเพชรนะครับ Free Fire อัตโนมัตินะครับ ผมก็จะขอสุ่มนะครับ ครั้งแรกไปได้เลยนะครับ โอเคนะ ก็คือผมกดไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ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  อุ้ย ได้สองเครดิตนะครับ ก็คือถือว่าตกทุนนะ เดี๋ยวผมขอไปเอ่อต่อเนื่องเลยนะครับ หมุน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 มาครับมา มาครับ ขอได้ หนึ่งพันแปดสิบเฮ้ยหนึ่งพันแปดร้อย diamond พระเจ้าดูซี่หนึ่งพันแปดร้อย diamond จากนั้นนะครับ ที่ผมได้เพชรมาตะกี้หนึ่งพันแปดร้อย diamond ก็คือสามารถดูของรางวัลที่เราได้รับตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับหนึ่งพันแปดร้อย diamond นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็นะครับ จากนั้นนะครับ ก็คือนะครับ จากนั้นก็คือเข้าเกม Garena Free Fire กันเลยนะครับ
ครับผมนะสำหรับตอนนี้ก็คือเข้าเกม Garena Free Fire เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพชรก็คือ สามพันสามร้อยสิบห้า เพชรนะครับตอนที่ผมสุ่มไปคือได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรเลยนะครับเว็บเพโซนะครับผมแนะนำเลยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ